ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 16 มกราคม บริษัทส่งคืนสินค้าให้บริษัท LV จำกัด เนื่องจากเครื่องพิมพ์ใช้งานไม่ได้ 1 เครื่อง เป็นสินค้าที่เคยซื้อตามใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง 5001 ได้รับใบลดหนี้ซื้อเชื่อเลขที่ 2002 ค่ะ มาที่โปรแกรมนะคะ ไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กด Workflow นะคะ แล้วไปที่ใบลดหนี้สินค้าค่ะ กดที่ซื้อเชื่อค่ะ 1.4 เลขเอกสาร 0001 นะคะ กดโอเคค่ะ แล้วกดเพิ่มนะคะ เลขที่จะให้ระบบรันนะคะ กด Enter ไปที่เลขที่อ้างอิงค่ะ ในโจทย์บอกมาว่า 5001 ค่ะ วันที่นะคะ 160158 ค่ะ กดโอเคนะคะ รหัสผู้ขายนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ ในโจทย์เป็นบริษัท LV นะคะ S1 ค่ะ กด yes ค่ะ กด yes นะคะ ค้นหาเอกสารอ้างอิงค่ะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ แล้วไปที่เลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงจะขึ้นมาเป็น 5001 นะคะ กดเลือกค่ะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ต้องการลดจำนวนค่ะ กด yes นะคะ ค่ะ จากนั้นให้ลบเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าเราต้องการลดจำนวนเครื่องพิมพ์ค่ะ กด F3 ลบสินค้านะคะ แล้วก็กดลบฮาร์ดดิสก์ด้วยนะคะ ให้เหลือเครื่องพิมพ์ค่ะ จำนวน 1 เครื่องนะคะ ดังนั้นยอดสุทธิจะได้ 9,533.70 สตางค์นะคะ จากนั้นกด F10 บันทึกค่ะ ค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัติให้ก็คือเดบิตเจ้าหนี้การค้านะคะ 9,533.70 สตางค์ค่ะ ส่วนเครดิตสินค้าส่งคืนและส่วนลดนะคะ 8,910 ค่ะ และเครดิตภาษีซื้อค่ะ 623.70 สตางค์ค่ะ แล้วกด F10 บันทึกนะคะ ไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ